พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Monstaurant เกมมือถือแนวผจญภัยออกสำรวจตามหาวัตถุดิบชั้นเลิศเพื่อนำมาแปรรูปปรุงอาหารและก็เปิดภัตตาคารในป่านั่นเองครับส่วนตัวละครของเกมนี้ผมว่าเขาออกแบบมาได้ดูดีในระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะน้องคนนี้น่ารักมากส่วนผู้ชายเกมนี้ก็มีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างได้มันมีระบบ quest ของเกมนี้อยู่กด move เลยก็ได้ครับเขาก็จะพาไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องให้อย่างเช่นตอนนี้ผมเดินทางมาถึง map ที่2แหละเขาบอกให้ไปสำรวจ dungeon ที่นี่แต่ก่อนจะไปสำรวจเนี่ยมันจะมีทีมอยู่ด้านล่างนะครับเราก็แตะขึ้นมาเพื่อจัดทีมได้เลยโดยเกมนี้จัดได้5ตัวละครด้วยกันครับและมีการแบ่งหน้าหลังชัดเจนเลยเห็นไหมครับส่วนตรงกลางเนี่ยใส่ได้แทบทุกอาชีพเลยครับเมื่อเข้ามาแล้วก็ดูนิดนึงครับว่า quest เขาให้ทำอะไรนะครับอย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าให้ทำการเก็บของทั้งหมดใช่ไหมโอเคงั้นก็วิ่งดูเลยกันละกันครับเฮ้ยเจอศัตรูสู้ก่อนเลยครับเกมนี้เราเดินชนศัตรูได้เลยนะครับแล้วตัวละครเราจะสู้เองแบบอัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรครับสู้เองเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้เราเน้นการอัปเกรดและการจัดทีมเป็นหลักนะครับส่วนการผจญภัยเนี่ยเราก็เดินสำรวจให้ครบเลยนะครับมีอะไรก็เดินไปชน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 ได้เลยคือเกมนี้ไม่ต้องกดปุ่มอะไรเราบังคับเดินทิศทางอย่างเดียวครับแล้วก็ชนรัวๆอย่างที่ได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นั่นแหละครับ นะถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มั่นใจว่าของอันไหนมันเก็บได้บ้างเนี่ยให้เราดูด้านซ้ายบนที่มันเป็นรูปแผนที่ครับเราแตะขึ้นมาครั้งหนึ่งจะมีบอกเลยสีเขียวกับสีเหลืองคือเก็บได้สีแดงคือศัตรูนั่นเองครับหรือไม่ก็ดูในแผนที่ก็ได้เห็นแสงฟุ้งฟิงใช่ไหมเนี่ยแหละเป็นตัวบ่งบอกว่าเราสามารถเก็บของพวกนี้ได้นั่นเองครับแล้วก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะผ่าน quest หรือว่าผ่านไปในแต่ละชั้นนั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องดูไว้เลยก็คือด้านซ้ายบนเนี่ยมันจะมีบอกครับว่าแผนที่นี้ยังเหลือ item ให้เก็บหรือศัตรูให้จัดการเท่าไหร่และมันมีคำสั่ง area อยู่ด้วย area ก็คือให้เราทำการเก็บข้อมูลพวกนี้ให้หมดตามที่ระบุเราถึงจะสามารถรับรางวัลและไปยังแผนที่ต่อไปได้นั่นเอง คราวนี้เดินมาเจอบอสครับตัวเบลเลอร์เลยแต่ว่าเลือดผมไม่น่าจะพอดูด้านล่างได้เห็นไหมครับมีบางคนจะตุยเรียบร้อยแล้วเราแตะที่รูปได้เลยครับแล้วเราก็เลือกอาหารให้พวกเขาทานได้ดูนิดนึงก็แล้วกันว่าอาหารมันบวกอะไรบางทีมันไปบวก SP หรือ mana อะไรเงี้ยบางอันก็ heal HP คนเดียวบางอันก็ heal หมู่เป็นปาร์ตี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอ่านก่อนที่จะรับประทานอาหารด้วยกันละกันเอาละพร้อมแล้วลองบวกดูเลยกันละกันนะครับไหวไม่ไหวมาเจ้าเหล่านีโม โอ้โหบอสถึกมากพวกกีกีไม่เท่าไหร่แต่บอสยังถึกเลยอาหารผมหมดแล้วด้วยดิ แต่ไม่เป็นไรนะเกมนี้มันออกจาก dungeon กลางคันได้นะครับไม่มีปัญหาเอาละอันนี้จัดการบอสได้แล้วก็มีหีบให้เก็บอีกหนึ่งครับผม คราวนี้เราก็สามารถที่จะ warp ไปยังแผนที่ต่อไปได้แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นสีฟ้าแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราไม่จำเป็นต้องเก็บข้อมูลในประตูให้ครบนะเราก็สามารถ warp ไปได้แล้วนะครับผมอ่ะทีนี้พอเข้ามาแผนที่ใหม่ทำยังไงก็เล่นเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลยก็ดู quest เป็นหลักเขาให้ไปทำอะไรส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละให้ไปเก็บของจัดการ monster แล้วก็หาข้อมูลให้ครบเพื่อเปิดแผนที่ต่อไปนั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการจะออกจาก dungeon ทันทีทำได้ไงใช่ไหมครับ ดูด้านขวาบนก็ได้ มันจะมีคำสั่ง pause อยู่อะที่เป็นขีด2ขีดเราแตะขึ้นมาได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะไปทำอาหารนะครับ ก็ให้เลือกเมนูที่2นะครับ ด้านซ้ายล่างนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่ง prepare ก็คือก่อนจะทำอาหารต้องเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับ อันนี้คือวัตถุดิบที่ผมเก็บได้มาเมื่อกี้นะครับ แตะให้เยอะที่สุดที่เป็นไปได้เลย แต่ถ้าเกิดแตะไม่ได้อีกก็ไม่เป็นไร กด prepare ด้านล่าง และตัวละครเราก็จะทำการจัดเตรียมวัตถุดิบนะครับ เราสามารถแตะที่หน้าจอรัวๆเพื่อเร่งความเร็วได้ พอเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราไปทำอาหารได้ที่เมนูด้านขวาตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก new menu นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเล่นจบไปแล้วแผนที่หนึ่ง ยังหาข้อมูลไม่ครบเลย ต้องไปลงฟาร์มหาวัตถุดิบแล้วมาทำใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำของแผนที่เมื่อกี้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวลองดู เอาเนื้อปลานิโมมาใส่ เอาผลไม้ไปใส่ เขามีให้เลือกด้วยด้านล่างว่าจะใส่กี่ผล เดี๋ยวลอง2ก่อนก็แล้วกัน ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าวัตถุดิบเราไม่พอนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเลือกเงื่อนไขผิด งั้นก็ย้อนกลับได้ครับ คราวนี้จะเลือกแค่ผลเดียวพอ ไปต่อได้แล้วนะครับ ทีนี้อันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว ก็เลือกจานเปล่าได้เลย แล้วก็กดคุก แล้วก็รอดูนะครับว่าอาหารที่เราทำเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน อ๋อ มันก็คือปลาย่างนั่นเองครับ ทีนี้เดี๋ยวลองทำอย่างอื่นดูกันละกันครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นด้วยผลไม้ก่อนกันละกันครับ อุ้ยมีอีกสีนึงด้วยเหรอ มีให้เลือกด้วยครับว่าจะใส่2หรือ3 ลองใส่2ดูก่อนละกัน มันบอกให้ย้อนกลับครับ แสดงว่าต้องใส่3สินะ ลองใส่3ดู โอเค ไปต่อได้ครับ อันนี้เป็นจานเปล่า2อันไปคุกเลยครับผม อะไรเอ่ย น้ำผลไม้น่ากินสุดๆ เดี๋ยวลองกล้วยดีกว่า ผมมีกล้วยเยอะ ลองดูเลย อุ๊ย กล้วยต้องใส่น้ำเชื่อมด้วยเหรอเนี่ย แล้วก็จานเปล่าใช่ไหม โอเค อ่ะ ลองดูเลยครับ มันคืออะไรเอ่ย อ๋อ มันก็คือกล้วยนั่นแหละแม่ เดี๋ยวคราวนี้ผมย้อนกลับไปทำอาหารในแมปแรกดูกันละกันนะครับผม เดี๋ยวทำเป็นเนื้อวัวละกันอ่ะ แล้วก็ใส่ลูกตาเข้าไป แล้วก็ใส่สมุนไพรเข้าไป เขาให้เลือก2กับ3 เลือก3แล้วกัน โอเค ถูกต้องครับ และอันนี้เป็นเกลือใช่ไหมเนี่ย หรือข้าว น่าจะข้าวมากกว่าเนาะ โอเค ปรุงรสเลยครับผม ทำอาหารกันดูซิว่าจะเป็นยังไง ว้าวเกือบน่ากินแล้ว ถ้าไม่มีรูปลูกตาของมันอันเบอร์เริ่มอยู่กลางจานนะ พอทำอาหารเสร็จแล้วกลับไปผจญภัยที่เดิมก็ได้นะ ด้านขวาล่างมีประตูวาร์ปอยู่ใช่ไหมครับ เขาจะให้เราเลือกด้วยว่าจะผจญภัยต่อหรือว่าจะปิดประตูวาร์ป โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกาชาปองกันบ้างดีกว่านะครับ จะอยู่ที่เมนูด้านขวาล่างสุดที่เป็นรูปกระดิ่ง น่าเสียดายที่คลิปก่อนในนี้ผมอัดไปอ่ะมันเสียครับ เลยต้องอัดใหม่ทำให้เปิดได้แค่รอบเดียวเท่านั้นครับผมอ่ะเปิดเลยก็แล้วกันครับ ได้แค่ไหนแค่นั้นดูซิมีตัวละครไหมอุ้ย เรียกได้ว่าเค็มสุดๆ คือตัวละครเนี่ยจะเป็นแบบนี้ คือเป็นกรอบเหลี่ยมๆแบบนี้เลย แต่ถ้าพวกนี้คือเป็นเศษไง เศษก็สะสมเอาไว้ใช้ในการทำนู่นนั่นนี่ต่อได้ใช่ป่ะ เรียกได้ว่าเค็มสุดๆครับ แต่ผมจะบอกว่า ตัวละครที่ผมได้มาในคลิปที่เสียไปอ่ะก็คือมีคนนี้นะครับ งานค่อนข้างดีเลย1คน แล้วก็มีผู้ชายคนนี้นะครับ แล้วก็มีผู้หญิงคนนี้ครับ ได้มา3คนจากการเปิดกาชาปอง50ใบ ส่วน rate ของกาชาปองเกมเนี่ยถ้าเป็นระดับสีทองอยู่ที่ 2.5% ก็เรียกได้ว่าต่ำกว่ามาตรฐานเล็กน้อยนะครับ แล้วตัวละครที่ผมได้มานั้นไม่มีสีทองอยู่เลยครับ มีแต่สีม่วง ทีนี้เราไปอัปเกรดตัวละครกันดีกว่า ด้านล่างเลยที่เป็นรูปหมวกกุ๊ก เดี๋ยวผมอัปเกรดน้องหัวชมพูก็แล้วกันเนื่องจากชอบที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ และดูด้านล่างครับมี 4 เมนูครับ เมนูแรกก็คือ summary สรุปเฉยๆ เมนูที่ 2 คืออัปเกรด เราก็เอาอาหารนี่แหละไปอัปเกรดตัวละครได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องเลือกนะ ว่าจะทำอาหารเพื่ออัปเกรดตัวละคร หรือทำอาหารเพื่อที่จะเอาไปใช้กินใน dungeon ครับ ส่วนเมนูที่ 3 จะเป็นการอัปเกรดเลเวล skill นะครับ มันจะเป็นอาหารคนละประเภทกับเมื่อกี้นะ อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นพวกแบบ snack หรือว่าเป็นพวกของหวานอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นการอัปเกรดเลเวล skill นะครับ และเมนูสุดท้ายก็คือการสวมใส่อุปกรณ์ครับ มีคำสั่ง auto มาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม และอันไหนที่ต้องการอัปเกรดก็แค่แตะเข้าไปได้เลย มีคำสั่งอัปเกรดอยู่ enhance ปุ่มเหลืองๆ แล้วเราก็ใช้ไอเทม 2 อย่าง แค่นี้แหละ แต่ต้องระวังมันมีการแตกด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราตีบวกไปไกลๆแล้วอะครับ และเวลาตีก็พยายามตีขึ้นทีละบวก5นะ เพราะว่ามันจะมี option รองโผล่ออกมานะครับ และอาวุธเหล่านี้มันมีเซตของมันด้วยนะครับ ผมเคยมีดาบเซตอะมันบอกอยู่นี่ไงนี่ไง เขาบอกอยู่ ถ้าเกิดว่าเราใส่เซตนี้ 3 ชิ้นก็ได้ cri บวก5ถ้าเกิดครบ 5 ชิ้นก็ได้ cri บวก8อะไรแบบนี้ครับ หลักๆ ช่วงต้นของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้ เนื่องจากเกมกำลังทดสอบอยู่ไง มันเลยอาจจะยังไม่ค่อยมีระบบอะไรมากมายนักนะครับ ผมนี่บอกเลยว่ารอเล่นของจริงแล้วครับ เพราะตัวเกมทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยสำหรับผมนะ เอาล่ะก่อนจากลาไปดูด้านขวาบนครับที่เป็นรูปฟันเฟืองหรือว่า setting นั่นเอง เกมนี้ก็จะมีเรื่องของการปรับ frame rate อย่างเดียว ไม่มีการปรับกราฟิกนะครับ คือกราฟิกเกมนี้ก็ไม่ได้ใช้เยอะเนาะ เป็น 2D หมดเลยนะครับไม่มี 3D อะไรเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ ID ทำอะไรไม่ได้เลยยกเว้นลบนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งย้ายเครื่องกันแล้วกันนะครับ